โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรายการช่างอ้วนโมดิฟายกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นรถคันนี้กันครับผม Mitsubishi Lancer Evolution นะครับผมสำหรับคันที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็น Evolution 9 นะครับผมถามผม ถ้าถามผมว่า จาก 4 ถึง 9 ต่างกันยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เอาไว้ให้เซียนรถมาตอบแล้วกันนะว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับผมนะ ถ้าพูดถึง EVO ก็จะนึกถึงชื่อไทยชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือนักเลง 3 เกียร์ใช่ไหม ก็เป็นสมญานามของเขานะครับผมนะด้วยของความแรงนะครับ กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะกับเครื่องยนต์ 4G63 2000 cc เทอร์โบนะครับ ซึ่งมันจะ แรงมากนะครับผมนะแต่ว่าอยู่ในเกมไม่รู้แรงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปลองกันนะครับนะคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวงมาลัยซ้ายว่ะ ผมว่าจะหาพวงมาลัยขวาแล้ว แต่รู้สึกคันนี้มันจะเฟี้ยวกว่านะ มันมีของแต่งเยอะดีนะครับ ก็เลยเอาคันนี้มาเล่นดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองรถเดิมๆมันก่อนดีกว่านะครับผมนะว่าในเกมเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ไปยาวไปสับ3สับ4สับ5ไปแล้วครับผมโอ้ทำไมรถเยอะจังวะเนี่ย ไปครับ รถเยอะผิดปกติ <laughs> เอาไปเบียดเขานิดนึง มาฮะ ใส่เกียร์6วิ่งไป170กว่านะครับผม ประมาณ170 180นะครับ ถือว่าเฉยๆนะ เหมือนกับรถทั่วๆไปนะครับ ถ้าพูดถึงในเกมนะ แต่ของจริงก็น่าจะแรงอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเดิมๆในกี่แรงม้า เพราะว่า EVO แต่รุ่นเนี่ย ไม่รู้ว่าแรงม้ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าใครสงสัยหรือข้องใจนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับ Evolution ก็ลองไปดูคลิปนะครับ คลิป รีวิวรถจากช่อง Sandwich Media นะครับผม ซึ่งเขาจะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับผม แต่ผมดูแล้วผมก็ลืมอ่ะ ผมเป็นคนลืมง่ายนะครับผม ความจำปลาทองนะ โอเค โอ้ยโอ้ย <laughs> ขับรถอะไรของผมเนี่ย ไป เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปแต่งกันดีกว่านะครับผม ของแต่งเยอะดีนะคันนี้ โอเค มาดูซิว่านักเลง3เกียร์แต่งอะไรได้บ้างนะครับผม มาครับ อันดับแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการซ่อมรถกันก่อนนะครับ ซ่อมรถให้มันเป็นแบบเดิมก่อนนะครับผม แล้วก็ไปกันที่เมนู custom นะครับ ไปดูล้อดีกว่า เราจะใส่ล้ออะไรดี ใส่ล้อ TE ดีกว่ามั้ง มันเท่ดีนะ ใส่ล้อ TE นะครับ สปอยเลอร์ โอ้มีให้เลือกอยู่นะครับผม ใจผมอยากได้สปอยเลอร์ที่มันเป็นไอแบบ ที่มันไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่ามันไม่มีนะครับผม ผมใส่อันนี้ไปแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า อันนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็น bumper หน้านะครับ นี่เดิมๆนี่ bumper หน้าแบบนี้ ดูสวยไปอีกแบบนะครับผมเฮ้ยคันนี้ Forza Aero ไม่รู้คันนี้มาจาก Forza Horizon หรือเปล่านะ แต่ Forza Aero ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับผม ผมชอบแบบที่3อ่ะทุกคน มันดูมีไอ้ตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกอะไรขนาดเหรอ นะมันดูเท่ดีนะครับผมเลือกแบบที่3แล้วกันนะครับผมแล้วก็ สปอยเลอร์ว่างั้น bumper หลังนะครับผม bumper หลังก็มีให้เลือกอยู่แค่นี้เหรอ ผมว่าเดิมๆมันดูสวยกว่านะ แต่ว่าเราใส่ bumper หน้า แบบนี้ไปแล้วอะกลัวมันไม่เข้าอะ ผมเปลี่ยน bumper หลังใหม่แล้วกันนะครับ ผมชอบแบบเนี้ย มี diffuser ตรงนี้ด้วยนะครับ ชอบ ไปดู skirt กันบ้างนะครับผม skirt นี่ก็มีให้เลือกอยู่3แบบนะครับ ผมเลือกแบบนี้แล้วกัน มีแบบเป็นชิ้นงานคาร์บอนตรงนี้ด้วยนะครับเท่ดีเท่ดี แล้วก็ท่อนะครับผมนี่รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ <laughs> ดูท่อซะก่อน อย่างใหญ่นะครับใหญ่ๆแบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับผมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อ roll cage นะครับผมก็คือเหมือนถ้าผมเรียก roll bar นะ ประมาณว่า เสริมตัวรถนะครับให้มีความแข็งแกร่งเวลา รถคว่ำรถพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนรถแข่งอะนะครับผมมันจะไม่เป็นไรนะคนข้างในมันจะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า street use ป่ะไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ฝากระโปรงสามารถเปลี่ยนเป็นฝากระโปรงคาร์บอนได้นะครับผม เขาท่าดีนะครับ เปลี่ยน อัปเกรดเครื่องยนต์นะครับ ใส่เบรกใหม่นะครับผมแล้วก็เกียร์ใหม่นะครับผมเกียร์เดิมนั่นแหละแต่ว่าเราแต่งให้มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มเกราะเลเวล100นะครับเวลาชนอะไรจะได้ไม่พังง่ายนะครับผม สีมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม คันนี้อยากได้สีอะไรเดีย ดูก่อน เอาสีอะไรดี สีน้ำเงินก็ดูสวยดีนะ จริงๆ Evo นี่แล้วแต่คนชอบจริงๆนะทุกคน เอาสีเขียวบ้างดีกว่าวันนี้Evo เขียวนะครับ เอ็กต้ามีอะไรให้เราใส่มั่ง ผมไม่แน่ใจว่าเอ็กต้านี่คืออะไร แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ ใส่ไปก็เท่านั้น อ่ะเทอร์โบไฟซีนอนนะครับปลดล็อกความเร็วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็อันดับต่อไปคือแต่งล้อนะครับ แต่งล้อให้มันพอดีซุ้มนะครับผม มันลดออกมานิดนึงก็ได้แต่ไม่ต้องเยอะมาก โอ้เท่านี้ก็หล่อเลยครับผมนะ Evolution 9 ครับผม คันนี้แต่งเต็มนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับม้าปรับอะไรนะลองดูว่าเท่านี้ happy หรือยังนะครับผม ไปครับโอ้โหผมชอบสีเขียวแบบนี้ว่ะ มันแจ่มแมวมากเลย ไปครับผม วิ่งกัน7เกียร์นะฮะ โอ้แต่ว่าดันไม่ถึงว่ะทุกคน มันออกตัวดีก็จริงนะแต่ว่ามันดันได้แค่200กว่าเองนะดูฮะ ไปนักเลง3เกียร์ครับ ไปครับผม ออกตัวดีนะแต่ว่า มันตันแค่200กว่าเองอะ เนี่ยมันดันไปไม่ถึงนะ ดันไม่ถึงจริงๆครับผม ได้200กว่านะครับผม200นิดๆนะ ลืมให้ดูภายในเลยเบาะเหมือนจะไม่ใช่เบาะเดิมนะทุกคน เบาะเหมือนเป็นเบาะเรคาโร่หรือไงนี่แหละนะครับ เอาเรื่องจัดๆเอา <laughs> นึกว่ารอดนะเมื่อกี้ สายมุดสายมุด โอเคเดี๋ยวเรามุดกลับบ้าง ไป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  อย่างซิ่งนะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวดูภายในครับผม ภายในเข็มวัดรอบขึ้นเข็มความเร็วขึ้นนะครับ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไปซิ่งหน่อย แต่ได้มันตันแค่200กว่าว่ะ เดี๋ยวผมมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชันแบบ Evo 9 ทำ drag นะครับใส่ยาง drag ติดล่มชูชีพโอ้โหรับรองว่าแรงแน่นอนนะเดี๋ยวคันนี้เราจะไม่เอาไป drag นะครับเดี๋ยวเราเอาไปแข่งดีกว่านะครับผม เอาไปแข่งแบบว่าในเมืองอะไรแบบนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะเลี้ยวดีไหมนะครับผมเวลาแข่งนะครับ ไป ว่าแล้วก็ไปจัดสักหนึ่งสนามนะครับผมนี่ teleport ไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมเราก็จะแข่งแบบ junior นะครับแข่งสัก6คันนะครับ2รอบก็ได้นะ start race เลยนะครับมาครับออกตัวอันดับสุดท้ายครับทุกคน <laughs> ต่อให้ก่อนเลยอ่ะไป ต่อให้ก่อนเลยเราแบบว่าชิวๆชิวๆอยู่แล้วนะครับ เรื่องการเข้าโค้งรับรองว่าดีแน่นอนนะครับ แล้วขับ4ด้วย ขับ4ด้วยขับดีแน่นอนนะผมไปครับแซงแล้วเปล่าโอ้โหอันดับหนึ่งฮะ ไปครับยาวไป โอเคเบรกเลี้ยว ได้อยู่ อย่างซิ่งอย่างซิ่ง แข่งทั้งหมด2รอบนะครับผม ยังไม่มีใครตามเราทันเลยว่ะ โอ้ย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 แต่ว่าเราก็จะไปชนรถชาวบ้านก่อนนะเมื่อกี้ โอเคครับผม ไปฮะยาวไป โอ้โหนี่ขนาดอวยว่าขับดีนะแต่ผมยังขับไม่ดีเลยว่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่รถแล้วล่ะ มันอยู่ที่คนขับนี่แหละทุกคน คนขับขับไม่ดีนะ ไปครับผม ไปครับแข่ง2รอบนะ อันนี้รอบแรก ไปโอ้ยโอ้ยเกือบชนเกือบชน รถเรามันได้ออกตัวดีว่ะทุกคนนะมันพุ่งดีนะ พุ่งดีพุ่งดี พุ่งดีแล้วก็เลี้ยวดีครับ โอเค แต่ถ้าปรับ handling แบบ FiveM มันก็จะเวอร์เกินไปหน่อยนะ <laughs> แบบวิ่ง 200-300 ยังเลี้ยวโค้งได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เวอร์ไป <laughs> <laughs> ผมว่า handling ประมาณนี้กำลังสนุกนะครับผม โอเค ไปครับผม ยิงยาวครับ โอ้ยรถแรงจัด ตรงนี้เบรกเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายรอบสุดท้ายครับผม เฮ้ยผมเกือบน็อก AI ได้แล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบน็อก AI นะครับผม เกือบไปเกือบไป ยอดเลยเดี๋ยวซ่อมรถหน่อย แรงจัดทุกคนแรงจัดนะ ผมไม่แน่ใจว่าแรงม้าเดิมๆมันมาเท่าไหร่นะ เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละ evolution มันก็น่าจะไม่เหมือนกันว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผมใครจำได้ก็ลองเม้นบอกหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว MR ด้วยนะ เป็น Mitsubishi Lancer Evo 9 MR นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า MR มันคืออะไร <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนหาข้อมูลกันเองแล้วกันนะครับผมมีความจำสั้นมากนะฮะ อะไรที่ท่องมานี่ก็ลืมไปหมด <laughs> ลืมจริงๆไม่ได้โม้นะอันนี้ลืมจริง <laughs> เมื่อกี้สนามนั้นผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปอีกสนามหนึ่งนะ ลองไปสนามนี้ดูบ้างนะครับผม สนามนี้ดูซิว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวไหมคันนี้ก็เดี๋ยวแข่งแบบซุปเปอร์คาร์นะครับผมแข่งสักรอบเดียวก็พอนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะสู้ซุปเปอร์คาร์ไหวเปล่านะ นักเลง3เกียร์จะสู้ซุปเปอร์คาร์ไหวหรือเปล่าครับแข่งกันรอบเดียวเท่านั้นนะครับผมตัดสินกันรอบเดียวพอไปครับผม ออกตัวครับอ๋อ โอ้โหโอ้โหมาถึงก็ชนเลยกู ไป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  เจอซุปเปอร์คาร์ล้วนๆนะครับ โอ้โหไปครับมีเบียดกันระนาวแล้วผม จังหวะนี้เข้าโค้งครับใครเข้าโค้งดีอยู่กันนะมาฮะ มาโอ้โหไปครับอีโบเรา แน่นอนมาก แน่นอนมากครับผม ซุปเปอร์คาร์ยังตามไม่ทันโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเฉียวไปเฉียวมา เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแข่งรอบเดียวนะ รอบเดียว <laughs> ซุปเปอร์คาร์ตามไม่ทันว่ะ โอ้โหเสร็จสรรพครับเรียบร้อย อันนี้รอบสั้นไปหน่อยนะ เราได้อันดับหนึ่งครับผม ซุปเปอร์คาร์ยังตามไม่ทันนะทุกคนแม่รถเรานี่มันแรงจริงๆนะครับ นี่จะให้ดูภายในนะเป็นเบาะ Recaro จริงๆด้วยนะครับเฟี้ยวฟ้าวนี่เข็มความเร็วอะไรก็ขึ้นนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวก็ขึ้นนะทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาอีกคันหนึ่งไปเล่นนะครับก็เป็น Evo 9 เหมือนกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยทำเป็นรถ drag เรียบร้อยนะครับนี่ ติดร่มชูชีพไว้ด้านหลังด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมนะคันนี้ก็พวงมาลัยซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแต่งล้อมาเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบรถ drag เลยนะครับใส่ยาง drag มาเลยนะครับนี่ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับผมแล้วก็ชิ้นงานเป็นคาร์บอนนะครับ fender คาร์บอนด้วยนะแล้วดูท่อออกตรงนี้เลยนะครับผมโหโคตรเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ สุดยอดว่ะทุกคน นะฝากระโปรงหลังก็เป็นแบบ คาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดู กันสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ รถรายละเอียดรถว่ามันเป็นยังไงนะถังน้ำมันอะไรก็อยู่ข้างหลัง นะครับผมปั๊มเปิมอยู่ข้างหลังหมดนะครับแล้วก็มีถังดับเพลิงแล้วก็มีไนตรัสด้วยนะครับโอ้รับรองว่าแรงแน่นอนนะแค่เครื่องเรามันก็แรงอยู่แล้วนะยิงไนตรัสเข้าไปอีกโอ้โหรับรองว่าสุดยอดแน่นอนนะครับผม เบาะรถแข่งสปาโก้นะครับผม แล้วก็ พวงมาลัยครับผม สามก้านซิ่งนะฮะแล้วก็เปลี่ยนหน้าปัดเดินไม้ใหม่นะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ดูเครื่องยนต์ซะก่อนนะครับผมนี่ใส่เทอร์โบมา2ตัวเลยนะครับผมเป็น twin turbo นะฮะ ท่อออกตรงนี้เลยนะครับ รับรองว่าสะใจแน่นอนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะลอง handling เดิมๆนะเฮ้ยรู้สึกว่าจะปรับไม่ได้ว่ะทุกคน อ๋อเอ็กต้าก็มีเพิ่ม wing หลังมาด้วยนะครับ แต่ผมว่าไม่ใส่ดีกว่าผมชอบล้นๆแบบนี้มันเท่ดี เอ็กต้า2ก็คือ roll bar หรือว่า roll cage นั่นแหละนะครับผม ใส่ไปแล้วกันนะครับอันที่3คืออะไรอ๋อคือร่มชูชีพนะครับใส่ไว้เท่ดีมันดูเหมือนมีอะไรดี <laughs> ลองเอาคันนี้ไปวิ่งดูนะครับผมคันนี้ผมจะไป drag นะครับโอ้โหโอ้โห กี่ม้าวะเนี่ยโอ้โหเบรกไม่อยู่ครับผม ดูฮะ โอ้ออกตัวแบบโอ้โห <laughs> วิ่ง400อ่ะโอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตจริงขออนุญาตปิดรถก่อน นะครับไม่ไหวปิดรถก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยว เท่านี้แหละมันปรับอะไรไม่ได้แล้วมันไม่มีของแต่งนะครับผมมาลองดูครับออกตัวครับ drag นะครับผม4ล้อนะครับกับเครื่องยนต์ของ Evolution นะครับ 4G63 Twin Turbo นะครับผมไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ โอ้วิ่ง500ไปแล้วครับทุกคน540ครับ โอ้ย540ครับผม โอ้ยเบรกไม่อยู่ฮะ ผมว่ามันต้องปลดล็อกความเร็วก่อนว่ะรู้สึกว่าจะตันที่540นะครับ ผมปลดล็อกความเร็วนะแล้วลองวิ่งต่อครับผมไปจัดไป จังหวะนี้200 300โอ้โหกี่แรงม้าวะเนี่ย กี่แรงม้าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเราต้องวิ่งเกิน500แน่นอนนะครับผม โอ้ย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 ไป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 500 600 600กว่าครับ700ไปแล้วไม่มีทางแล้วโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ขนาดยังไม่ได้ยิงในตัดนะเนี่ยวิ่ง700แล้วอะ โอ้โหเกียร์อะไรวะถามก่อน <laughs> ใช้เกียร์อะไรครับ แรงจะจัดนะครับผม วิ่ง700อะทุกคน อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับแรงมงแรงม้าอะไรเลยนะ แรงจัดๆนะครับผมแรงจัดๆเกียร์แบบส่งมากอะทุกคน โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนใจะเย็นเข้าโค้งเข้าโค้ง เข้าโค้งด้วยความเร็ว400มันโคตรเวอร์เลย แรงจริงแรงจริง แต่ว่าคันนี้เราจะไป drag นะครับผม จะถึงสนาม drag ไหมถามก่อน <laughs> บินไปเลยดีกว่า <laughs> วันนี้ไม่ถึงสนาม drag แน่นอนนะครับอ้าวมาทุกคน มาลุยกันที่สนาม drag เลยครับผมจัดไปดูยางดิเป็นยางแบบรถ drag เลยนะทุกคน สุดยอดถึงความแรงนะครับ ซ่อมรถก่อนนะครับผม รับรองว่าคันนี้น่าจะมี6วิว่ะ5วิ6วิต้องมีนะครับ ผมท้าคันไหนดีอะ โหออกตัวแบบออกตัวโคตรดีอะ <laughs> ออกตัวแบบเวอร์วังมากนะครับผมนะนี่ถ้ายิงในตัดไปด้วยนี่ผมว่าถ้าจะแรงสุดๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ยิงดีกว่านะครับผมเฮ้ยดูรถคันนั้นดิ <laughs> ไอ้รถคันนี้มันโคตรยาวอ่ะ <laughs> เชฟโรเลตนะครับผมเชฟโรเลต โอ้ยาวมากยาวมาก เฮ้ยเดี๋ยวผมไปลบไอ้นี้ก่อน ลบแผ่นนี้ออกก่อนมันเกะกะชาวบ้านเขา ไป รอคิวก่อนรอคิวก่อนนะครับ เดี๋ยวได้รู้เลยว่ารถใครแรงสุดนะครับผม มาฮะถึงคิวแล้วทุกคน เจอกับอะไรวะน่ะ Dexter I อาร์กรีอะ อีริกี้หรืออะไรสักอย่างอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ มาครับเจอเหมือนจะเป็น R32 นะใช่ไหม R32 ในเกมนะครับผม มาเลย R32 เหรอเดี๋ยวรู้เรื่อง ดูซิว่า มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเบอร์ยางก่อนมา เบอร์ยางครับผม มาครับพร้อม 3 2 1 ไปโอ้โหยกล้อเหรอยกล้อเหรอไม่สนครับยกล้อก็ไม่สนครับจังหวะนี้สับเกียร์6แล้วไป300กว่าวิ่ง400กว่าแล้วจังหวะนี้ครับผมดึงล่มมา 7.5 วินาทีครับผม โอ้โห 7.5 วินาทีครับ ถ้ายิงในตัดจะขนาดไหนฮะทุกคนโอ้โห <laughs> รถวิ่งสนามแดก7วินี่คือแบบโอ้โหรถระดับพระเจ้าเลยนะทุกคน ดูดิ ดูสักก่อน ดูเบรกไม่อยู่แล้วโอ้โหถึงคิวพอดีครับเจอกับใครวะเนี่ยเจอกับใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ ใครก็ได้ครับจังหวะเนี้ยนะเดี๋ยวรอบนี้เราจะลอง ยิงในตัดไปด้วยนะครับดูที่จะได้กี่วินะครับผม มาครับผมพร้อมแล้วเจ๊ รอบนี้ยิงในตัดด้วยรับรองแรงแน่นอนครับ 3 2 1 ไป ไปครับผมโอ้ ยิงไอ้ตัดไปแล้ว6.1 วิครับผม โอ้โห 6.1 วิครับ สุดยอดในความแรง โอ้ 6.18 นะครับ แรงมากอ่ะเอาแรงแรงจนเครื่องไฟไหม้เดี๋ยวซ่อม <laughs> ไฟไหม้กันเลยทีเดียวฮะทุกคน โอ้โหแรงจัดๆนะครับ แรงมากแรงมากแล้วไอ้คันนั้นมันไปคว่ำอะไรอย่างนั้นปะเนี่ย <laughs> มานี่ดิ <laughs> ไอ้รถคันนี้มันบั๊กนะครับผม ผมก็ลืมเอารถคันเก่าลงนะ มันบั๊กไปแล้วตอนเนี้ย โอ้โหแรงมากอะทุกคน 6.18 วินาทีนะครับ ระดับพระเจ้าเลยเนี่ยโอ้โห ยอดครับ สำหรับเครื่องอะไรนะ 4AG เฮ้ย 4G63 นะครับผมนักเลง3เกียร์ฮะแต่เมื่อกี้ใส่เกียร์6ออกตัวเลยนะ <laughs> ออกตัวเกียร์6แล้วก็วิ่งไป500กว่านะครับโอ้โหโคตรแรงนะ แรงสะใจจริงๆนะมันจะมี drag ในเมืองอีกนะครับผม drag ในเมืองเราจะเจอแต่รถพวกซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่ามันค่อนข้าง bug นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปมันเปิดที4คันนะแต่ว่ามัน spawn มาทีละน้อยๆนะครับกว่าจะถึงคิวช้านะครับ มาแข่งสนามนี้ดีกว่านะครับผม ไวกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องรอนานนะฮะถึงคิวยังเจ๊จัดคิวเร็วๆหน่อยดิ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเราจะยิงในตัดนะครับผมเมื่อกี้เหมือนพอเราไปยิงในตัดปุ๊บมันเหมือนไปชนกับเครื่องอ่ะทุกคน รู้สึกว่าเครื่องเรามันจะแรงกว่านะครับแรงกว่าการยิงในตัดนิดนึงนะครับ ยิงในตัดค่อยไปยิงตอนปลายแล้วกัน นะครับผมให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะ มาเอาโอ้โห โอ้โหแรงจัดแรงจัด แล้วผมได้แข่งกับใครเนี่ยแข่งกับคันนี้เหรอ มา แข่งกับคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรู้เรื่องครับผม โอ้โหดูรถมันซะก่อน มาพร้อมยัง พร้อมแข่งยังรถอย่างยาว <laughs> ยาวจัดประหลัดบอกมาครับผมที่2 1ไป โอเคโอเคโอเคสับ6แล้วก็ยิงไอ้ตัดครับผมยิงไอ้ตัดครับแล้วก็วิ่งครับ 6.915 วินาทีนะครับผมโอ้โห เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วนะครับผม ได้แค่ 6.9 นะ คือจะบอกว่า วิ่งธรรมดาดีกว่า นะครับผม วิ่งธรรมดา work กว่าป่ะนะยิงรู้สึกไดตัสเนี่ย มันจะไป เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนหยุดความเร็วไว้สักครู่หนึ่งอ่ะกว่ามันจะ boost ไปอ่ะผมว่าไม่ใช้ไนตัสดีกว่านะ ผมท้าคันนี้ เครื่องมันดูแปลกๆดีนะครับ <laughs> ดูซิว่าเขาจะแข่งกับเราเปล่านะฮะ โอ้ยเขาไม่แข่งกับเราอ่ะทุกคน ผมอยากแข่งกับคันนี้มากเลยอ่ะ มันดูแบบอันนี้ดี มันดูแบบเวอร์ดีนะเครื่องยนต์แปลกๆมาเบอร์ยางต่อครับผม เอาให้ร้อนๆ โอเค มาครับเจอกับอะไรเจอกับ32อีกแล้วเหรอโอ้โห ต่อให้เลยเดี๋ยวต่อให้32เลยประมาณ2เสาไฟนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกตัวนะ คราวนี้เราอ่อยให้เว้ย เดี๋ยวให้แกออกก่อนเลยเดี๋ยวฉันออกทีหลังนะ มาครับผม มาเจ๊ พร้อมแล้วไปครับออกก่อนเลย โอ้โหมียกลงยกล้อมียกลงยกล้อไปครับผมออกทีหลังครับออกทีหลังครับจังหวะนี้โอ้ แล้วก็แซงครับผมโอ้ย 10.3 วินาทีนะครับ โอ้โหแรงจัดจัดแรงจัดจัด โอ้โหสุดยอดความแรง <laughs> มันแรงจริงว่ะทุกคน แรงแบบเวอร์วังอ่ะทุกคนนะถึงคิวถึงคิวมา อย่างกับรถ FiveM เลย <laughs> แรงเกิน <laughs> แรงแบบเวอร์วังมากนะฮะ มาครับผมมาครับผม เจอกับอะไรไม่รู้เนี่ย Stinger GT นะครับผม เดี๋ยวต่อให้ออกก่อนเลยอะ2เสาไฟ นะครับผม พร้อมโอ้มียกลงยกล้อมียกลงยกล้อยกล้อเหรอไปไปไปจังหวะนี้สับหกครับแล้วก็แซงครับผมโอ้โห แล้วก็เข้าเส้นชัยครับดึงล่มครับ 10.2 วินะครับผม เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดนี่ขนาดให้ออกตัวก่อนนะเนี่ย <laughs> ออกตัวก่อนนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะ โอ้ยชนใครก็ไม่รู้ขอโทษครับเจอเฟสเซอร์ว่ะทุกคน มา อยากรู้เหมือนกันว่าแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ เบอร์ยางก่อนเบอร์ยางก่อน มาครับผม เจอนักเลง6เกียร์หน่อยไม่ใช่นักเลง3เกียร์แล้วเมื่อกี้ใส่เกียร์6ออกตัวนะ <laughs> แรงมากนะเดี๋ยวเราต่อให้ก่อนนะต่อให้2เสาไฟนะครับ พร้อมแล้วไป2เสาไฟครับ2เสาไฟ2เสาไฟแล้วเราค่อยออกตัวครับผมโอ้ โห แซงครับผมแซงครับผม <laughs> 11 วิแล้วล่มก็เอาไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ยเหินต่อเลยโอ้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 ย มาได้ไงวะเนี่ยมาโคตรไกลเลย <laughs> มาไกลมากเลยครับโอ้โหและนี่ก็คือ Mitsubishi Lancer Evolution นะครับ Evo 9 Drag นะครับผม สุดยอดเลยผมขอสปอนรถคันใหม่แล้วกันเพราะว่าคันนี้ล่มติดตูด <laughs> ล่มติดตูดดูไม่สวยเลยนะครับผม นะขออนุญาต นั่งคันนี้แทนละกันนะครับผม แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันดูดิ ปูดปาดปูดปาดนะครับวิ่ง300กว่านะครับผมเอาเบรกเบรกเบรกไม่อยู่แล้ว จมน้ำ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นมาวิ่งก่อนนะไม่ให้จมหรอกไม่ให้จมหรอก เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจมน้ำจมน้ำขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมอ้าวไม่ทันแล้วเครื่องดับ เรียบร้อย จบชีวิตนี้รถจมน้ำ <laughs> ก็ถือว่าแรงมากเลยนะครับสำหรับเจ้า Evo 9 Drag นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเอารถไปลองเล่นนะครับผมจริงๆแล้ว Evolution มีหลายเวอร์ชันมากนะครับก็ลองไปหาเล่นดูได้ในเว็บเขียวนะครับผม เอามาเล่นดูนะสนุกดีนะครับอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย
Get stuffed, prick.